สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
ห้องข่าวเยาวช
ข่าวเยาวช
น
น วันนี้อยู่กับพี่อ้อมปานพนิสาจาระค่ะ
และพี่ปันปันพักศิชารายค่ะ
เจอกับเราเป็นประจำนะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
และในวันเสาร์ค่ะ เปิดมาเจอกันได้ค่ะ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกาทาง TNN ยี่สิบสี่ แห่งนี้ค่ะ
อีกหนึ่งช่องทางที่สามารถจะติดตามข่าวสารดูข่าวย้อนหลังได้นะคะ หรือว่าจะร่วมพูดคุยกับเราได้
ค่ะ
นั่นก็คือทาง Facebook นั่นเองค่ะ ก่อนอื่นต้องเข้าไปกดไลค์แฟนเพจก่อนนะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช คิดส์นิวส์ ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ ค่ะ
ค่ะ แน่นอนว่าช่วงนี้ปิดเทอมหลายคนมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายนะคะสามารถโพสต์มาบอกพี่ๆผ่านทาง
อืม ค่ะ
Facebook Kids News TNN ยี่สิบสี่ ได้เลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ช่วงนี้ก็ใกล้ที่จะวันสงกรานต์แล้วด้วยนะคะ ใครมี
ค่ะ
plan จะเที่ยวไปเที่ยวที่ไหนไปเที่ยว
อ่า
ยังไงแล้วก็เตรียมจะเล่นน้ำสงกรานต์ต้องเล่นอย่างปลอดภัยด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะและวันนี้นะคะเป็นวันจันทร์ที่ หกเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ ถือเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งนะคะ ที่เรียกว่าคนไทยทุกคนนะคะ ก็ให้ความสำคัญนั่นก็คือวันจักรีนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะก็เป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะคะ ก็ได้เสด็จดำรงอาณาจักรสยามในวันแรกเป็นวันแรกนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ก็เลยเป็นที่มาของวันจักรีด้วย
ก็ ค่ะ ตรงกับวันที่ หก เมษายนนั่นเองนะคะ
ค่ะ
น้องๆหลายๆคนก็บางทีในช่วงปิดเทอมครูก็อาจจะให้ทำกิจกรรมในการเขียนเรียงความหรืออะไรก็สามารถนำสูตรวันสำคัญของไทยเรานี่แหละนำลงไปเขียนเป็นการบ้านได้ในช่วงปิดเทอมนะคะ
อืม ค่ะ อืม ใช่แล้วค่ะ
สำหรับวันนี้มีข่าวสารและกิจกรรมมากมายมาฝากน้องๆค่ะ ไปสู่ช่วงแรกของรายการกันเลยดีกว่าค่ะ กับช่วง
ห้องข่าว
ห้องข่าว
ค่ะ อย่างที่ทราบกันดีว่าปัจจุบันนี้การเรียนปกติแล้วถ้าเกิดว่าเราจะเรียนในห้องเรียนอย่างเดียวไม่ได้จะท่องจำอย่างเดียวไม่ได้นะคะ
ค่ะ
เพราะตอนนี้เขามีการเรียนการสอนแบบที่ทำให้เด็กนั้นรู้จักคิดแล้วก็วิเคราะห์มากขึ้น
โอ้อย่างนี้ก็ดีนะคะพี่อ้อมทำให้ไม่น่าเบื่อเหมือนแบบเหมือนเดิมๆใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ อืมใช่จึงมีโครงการที่มีชื่อว่าโครงการเพาะพันธุ์ปัญญาปีสองเกิดขึ้นนะคะ โครงการนี้จะน่าสนใจแค่ไหนไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
รู้ว่าก็คือ สิ่งในเรื่องบางเรื่อง เช่น เราข้อมูลบางข้อมูล หากยังไม่ได้รับว่า เออ เรื่องนี้คือเรื่องจริงหรือเปล่า เราอย่าเพิ่งรีบนำข้อมูลนั้นมาสรุปก็คือ ไม่เชื่อข้อมูลใดๆง่าย ๆ ครับ เช่น เหมือนที่ผมทำก็คือ ระยะทางเชื่อแต่ระยะทางจาก Google Map แต่พอไปวัดระยะทางจริงแล้วพบว่ามันไม่ตรงกัน เพราะฉะนั้นก็คือจะต้องมีการตรวจสอบข้อมูลเสมอ
การนี้นะครับสำหรับผมแล้วผมคือได้ค้นพบอะไรใหม่ ๆ ที่อยู่จากนอกตำราเรียนครับ คือสำหรับโครงงานผมแล้ว ผมได้มีการเอากระบวนการคิดของพวกผม ไปประดิษฐ์เป็นเครื่องมือวัดที่ไม่ได้อยู่ในตำราเรียน หรือว่าไม่มีที่ไหนอย่างเงี้ยครับเป็น เครื่องมือที่คิดค้นขึ้นมาเองอย่างเงี้ยครับ
ค่ะนี่ก็เป็นความคิดเห็นของน้องๆจากศูนย์พี่เลี้ยงโครงการเพาะพันธุ์ปัญญามหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะที่ให้น้องๆนั้นทำโครงการวิจัยในสาระวิชาสามกลุ่มนะคะทั้งวิทย์วิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์สังคมศาสตร์เศรษฐศาสตร์แล้วก็มนุษยศาสตร์แล้วก็ประวัติศาสตร์ค่ะซึ่งน้องๆก็ได้เรียนรู้ถึงวิธีการวิเคราะห์ข้อมูลด้วยตนเองค่ะ
ค่ะ ซึ่งในการทำโครงงานวิจัยอย่างเช่นการใช้ Google Maps นะคะ เพื่อหาพื้นที่เพาะปลูกเห็ดของน้องๆนะคะ จากศูนย์พี่เลี้ยงโครงการเพาะพันธุ์ปัญญามหาวิทยาลัยศิลปากรนั้นนะคะ นักเรียนก็ต้องคิดแล้วก็ลงมือปฏิบัติด้วยตัวเองค่ะ โดยเริ่มจากความสงสัยวางแผนหาข้อมูลแล้วก็ลงพื้นที่ที่ทดลองนะคะ เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องค่ะ แล้วก็นำมาผนวกกับสาขาวิชานะคะ ที่เรียนจนเกิดเป็นความเข้าใจในความสัมพันธ์แบบเหตุและผลนั่นเองค่ะ
ค่ะอย่างอันนี้นะคะก็จะเป็นผลงานของน้องๆโรงเรียนดำรงราชสงเคราะห์นะคะจากศูนย์พี่เลี้ยงโครงการเพาะพันธุ์ปัญญามหาวิทยาลัยพะเยาค่ะซึ่งน้องๆนั้นก็ได้ทำวิจัยเรื่องหนอนไหมค่ะซึ่งสามารถผลิตเป็นแผ่นใยไหมแล้วก็แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆได้นะคะไม่ว่าจะเป็นแผ่นมาสก์หน้าโอ้เท่มากเลยนะคะแล้วก็ถุงใบชาด้วยค่ะ
โอ้ ค่ะ
ค่ะเนื่องจากหนอนไหมเป็น ภูมิปัญญาท้องถิ่นของเชียงรายนะคะ ก็ ชาวบ้านเขานิยมเลี้ยงหนอนไหมเป็นอาชีพเสริมหารายได้อะค่ะ เกษตรกรเขามีปัญหาเรื่องต้นทุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้แต่ผลิตภัณฑ์เดิมๆก็คือเอาไปทอผ้าไหมอย่างเงี้ยค่ะ หนูเขาก็เลยสนใจที่จะพัฒนาเป็นแผ่นแผ่นใยไหมแทนเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์
ค่ะทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นส่วนหนึ่งของโครงการเพาะพันธุ์ปัญญาปีสองค่ะของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยแล้วก็ธนาคารกสิกรไทยครับจัดขึ้นนะคะเพื่อให้ครูนั้นปรับเปลี่ยนวิธีการสอนวิชาโครงงานโดยใช้กระบวนการวิจัยเพื่อให้นักเรียนนั้นเป็นผู้สร้างความรู้เองค่ะเนื่องจากว่าการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์นั้นทำให้มีพลังมากกว่าการฟังจากการบอกเล่าของผู้อื่นค่ะ
ค่ะ ซึ่งนักเรียนและครูที่เข้าร่วมนะคะ ได้ทำการวิจัยผ่านศูนย์พี่เลี้ยงจำนวน แปด มหาวิทยาลัยด้วยกันค่ะ ได้แก่มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง มหาวิทยาลัยพะเยา มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี มหาวิทยาลัยมหิดล มหาวิทยาลัยศิลปากร มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี และมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นั่นเองค่ะ
ค่ะโดยในครั้งนี้นะคะก็มีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาค่ะเข้าร่วมจำนวน สามพั แปดร้อยห้าสิบสาม
โอ
คนนะคะ แล้วก็มีคุณครูอีก
้
เจ็ดร้อยสาม คน จากโรงเรียนทั้งหมด แปดสิบสาม โรงเรียนใน สิบแปด จังหวัดทั่วประเทศค่ะ ทำโครงงานทั้งสิ้นก็
ค่ะ
แปดร้อยสิบห้า โครงงานเลย
โอ้โหเยอะมากๆนะคะแล้วแต่ละโครงงานก็ผลิตสิ่งที่ดีๆออกมานะคะแล้วน้องๆแต่ละคนก็มีความคิดสร้างสรรค์
ใช่ค่ะ อืม
ที่เรียกว่าทันสมัยมากๆนะคะอย่างเมื่อกี้ที่พาไปดูก็สามารถนำมาดัดแปลงแบบว่าเป็นถุงชาแล้วก็ที่มาร์กหน้าได
ใช่ เท่มากๆเลยอ่ะ
้
อยากจะใช้บ้าง
ค่ะ
<laughs> แล้วก็เอามามาร์กหน้าพวกเราได้นะอืม
ค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะก็ทำให้น้องๆจากหลายๆจังหวัดหลายๆมหาวิทยาลัยนะคะได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมแล้วก็โครงการดีๆค่ะส่วนที่ข่าวต่อไปนะคะพี่อ้อมเป็นข่าวดีเหมือนกันเพราะว่าเป็นโครงการที่สนับสนุนนะคะน้องๆที่แบบว่าตอนนี้แน่นอนว่าอยากจะให้น้องๆหันมาสนใจในเรื่องของวิทยาศาสตร์แล้วก็การรักษาสิ่งแวดล้อมค่ะโครงการนี้มีชื่อว่าค่ายวิทยาศาสตร์เยาวชน
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เอส ซี จี Science Camp ค่ะโครงการนี้จะน่าสนใจและมีกิจกรรมดีๆอะไรบ้างไปติดตามกันเลยค่ะ สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิดตามรอยพระบาทจอมปราชญ์แห่งดินดินดีเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีเนื่องจากองค์การสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น นะคะได้กำหนดให้วันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปีเป็นวันดินโลกและในปีนี้ได้กำหนดให้เป็นปีดินสากลอีกด้วยค่ะ
อืมค่ะ ซึ่งน้องๆที่เข้าร่วมโครงการนะคะ ก็ได้ไปทัศนศึกษาที่โครงการศึกษาวิธีการฟื้นฟูดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้ม อันเนื่องมาจากพระราชดำริค่ะ แล้วก็เรียนรู้การปรับปรุงดินการทำการทำเกษตรอินทรีย์ที่จังหวัดราชบุรีด้วยนะคะ เพื่อให้น้องๆนั้นได้เรียนรู้ดินในแต่ละชนิดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดินอินทรีย์ ดินตื้น ดินทราย ดินเค็ม แล้วก็ดินเปรี้ยวค่ะ พร้อมคิดค้นวิธีปรับปรุงดิน แล้วก็ทำเกษตรอินทรีย์ เพื่อพัฒนาคุณภาพของดินค่ะ ซึ่งก็เป็นกิจกรรมที่น้องๆนั้นสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน และพัฒนาชุมชนได้อย่างยั่งยืนอีกด้วยค่ะ
แล้วก็ ทำให้ผมเนี่ยได้รับรู้ว่า ในแต่ละที่ในแต่ละภาคของประเทศไทยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องดินอะไรบ้าง รวมถึงวิธีการแก้ปัญหาดินอย่างนั้นด้วยนะครับ แล้วก็ เป็นการทำให้ผมได้ เป็นการฝึกการหาส่วนประกอบของดิน อย่างเช่นพวกธาตุไนโตรเจน ฟอสฟอรัส แล้วก็โพแทสเซียมครับ
แล้วก็คือนอกเหนือจากนั้นนะคะ พวกเราก็ยังได้สิ่งอื่นๆกลับมาอีก ไม่ว่าจะเป็นทักษะการทำงานเป็นกลุ่ม หรือว่าจะเป็นกระบวนการที่เราได้ฝึกการคิดด้วยทักษะทางวิทยาศาสตร์นะคะ พวกเราได้รับทั้งมิตรภาพจากเพื่อนๆ ได้รับความรักจากบรรดาพี่ๆที่มาดูแลพวกเรา แล้วก็ พวกบรรดาที่คนที่จัดทำค่ายนี้ค่ะ
การที่จะทำให้เยาวชนมีใจรักสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญครับเพราะว่าสิ่งแวดล้อมเป็นสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราแล้วเราก็พึ่งพาอาศัยอยู่ในสิ่งแวดล้อมนั้นถ้าสิ่งแวดล้อมนั้นเป็น สิ่งแวดล้อมที่มีคุณภาพที่ดีชีวิตก็จะอยู่ได้อย่างมีความสุขแต่ถ้าสิ่งแวดล้อมเสื่อมโทรมเราซึ่งเป็นคนที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมก็จะได้รับผลกระทบไปด้วยดังนั้นเราจำเป็นที่ต้องปลูกฝังตั้งแต่เด็กตัวเล็กๆให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้และโตขึ้นไปเขาจะได้มีพฤติกรรมแล้วก็มีใจรักที่จะช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อมของสังคมต่อไปค่ะ
ก็จากค่ายนี้
สำหรับค่ายวิทยาศาสตร์เยาวชน เอส ซี จี ไซคัมรุ่นที่ ยี่สิบหก เป็นความร่วมมือระหว่าง เอส ซี จี คณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล และสมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ซึ่งจัดขึ้นเพื่อเป็นกระบอกเสียงให้เยาวชนไทย หันมาสนใจเรื่องวิทยาศาสตร์ และการรักษาสิ่งแวดล้อมให้มากขึ้นค่ะ
ค่ะโดยในครั้งนี้นะคะก็คัดเลือกน้องๆเยาวชนค่ะที่อยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะคะที่สนใจเรื่องของวิทยาศาสตร์และก็สิ่งแวดล้อมจำนวนหนึ่งร้อยคนเข้าร่วมโครงการค่ะ
ค่ะ เป็นโครงการที่ดีมากๆเลยนะคะพี่อ้อม
ใช่ค่ะ นี่เป็นผลงานของน้องๆมสองเอง
ค่ะ ใช่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองค่ะ
เนาะ ค่ะ
เมื่อกี้ที่สัมภาษณ์ไปก็เป็นโรงเรียนสวนกุหลาบนะคะก็ได้มีมาให้สัมภาษณ์กับเราด้วย
อ่าใช่ ค่ะ
จะเห็นน้องๆเขาก็มีความสุขในการที่แบบประดิษฐ์คิดค้นรวมถึงแบบสร้างโครงงานดีๆขึ้นมานะคะ
ใช่ จากมสองเราไปดูความสามารถของน้องๆตัวเล็กๆกันบ้าง
โอ้จริงเหรอคะพี่อ้อมได้ข่าวว่าเดี๋ยวนี้
ดีไหม อืม
เด็กสองขวบถึงเจ็ดขวบก็สามารถที่จะมีการสอบทดสอบอะไรอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ ใช่แล้วค่ะก็นะคะไปดูความสามารถของการทดสอบความรู้สำหรับเด็กนะคะอายุ สองถึงเจ็ด
ค่ะ
ขวบในการแข่งขัน ที แคท Season สี่ค่ะใครจะได้รางวัลบ้างไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
ค่ะนี่คือโฉมหน้าของผู้ชนะการแข่งขัน ที แคท Season สี่นะคะซึ่งเป็นการแข่งขันทดสอบความรู้สำหรับเด็กอายุ สองถึงเจ็ด ขวบค่ะโดยแบ่งการแข่งขันออกเป็นสามระดับนะคะก็คือระดับอนุบาลระดับเตรียมเข้าประถมศึกษาแล้วก็ระดับชั้นประถมศึกษาตอนต้นค่ะเพื่อเฟ้นหาเด็กที่ทำคะแนนได้ดีที่สุดค่ะ ซึ่งผู้ชนะระดับอนุบาลนะคะก็ได้แก่เด็กชายภาสกรโชวติเวชค่ะจากโรงเรียนอนุบาลเด่นล่าเพชรเกษมนะคะซึ่งสามารถทำได้ หนึ่งร้อยสามจุดสามสอง คะแนนค่ะแล้วก็ใช้เวลาเพียง สิบเก้านาทีห้าสิบแปด วินาทีนะคะ แล้วก็ระดับ ประถมศึกษาค่ะได้แก่เด็กหญิงอริสอริสราเคอร์เนอร์จากโรงเรียน Health Healthfield International School นะคะทำได้ หนึ่งร้อยสิบสองจุดศูนย์หนึ่ง คะแนนค่ะใช้เวลาไป สิบเก้า นาที สี่สิบเจ็ด วินาทีค่ะแล้วก็ระดับชั้นประถมศึกษาตอนต้นนะคะได้แก่เด็กชายภาคินภัคภัคโชติพงศ์ค่ะจากโรงเรียนกวางเจ้านะคะทำได้ หนึ่ง ร้อยสามสิบเอ็ดจุดสองห้า คะแนนใช้เวลา สิบเจ็ด นาที สี่สิบสองวินาทีค่ะ
โอ้โหแต่ละคนเก่งมากๆเลยนะคะ โดยผู้ชนะเลิศทั้งสามระดับนั้นได้รับถ้วยประทานจากพระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติพร้อมทุนการศึกษา ห้าพัน บาทค่ะ ทั้งนี้ทางโรงเรียนของผู้ชนะเลิศจะได้รับโล่เกียรติยศจากกระทรวงศึกษาธิการและครูของผู้ชนะเลิศจะได้ทุนวิจัยอีกด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับการทดสอบ ที แคท ในแต่ละชุดนะคะก็จะมีการคัดเลือกข้อสอบค่ะที่มีความยากตามระดับความสามารถของเด็กที่สอบเป็นรายบุคคลค่ะผ่านระบบคอมพิวเตอร์ที่เราได้เห็นนี้นะคะที่จะคัดเลือกข้อสอบจากคลังข้อสอบของถามครูซึ่งเมื่อเด็กได้ทำข้อสอบชุดแรกไปแล้วนะคะระบบก็จะวิเคราะห์แล้วก็ประเมินผลระดับความสามารถของเด็กเพื่อคัดเลือกข้อสอบที่เหมาะสมค่ะเช่นถ้าเกิดว่าถ้าตอบข้อสอบถูกต้องข้อต่อไปก็จะยากขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าตอบผิดข้อถัดไปก็จะง่ายลง
ค่ะ ค่ะ อ๋อ โอ้โห อย่างนี้เราไปฟังความรู้สึกของน้องๆที่ชนะเลิศการแข่งขันนะคะ พร้อมเทคนิคการฝึกฝนให้รักการเรียนของคุณแม่กันไปไปฟังกันเลยค่ะ
รู้สึกดีค่ะ เพราะว่าหนูชนะเลิศค่ะ ยากค่ะ เพราะว่าหนูไม่ค่อย
ฝึกจากการทดลองจริงค่ะ เพราะว่าน้องเคยเป็นเด็ก homeschool มาก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็ก homeschool เนี่ยเขาจะเรียนรู้ทุกอย่างเนี่ยนอกห้องเรียนนอกตำราอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องก็จะได้สัมผัสกับของจริง อย่างเช่นเรื่องคณิตศาสตร์เนี่ยมันเรื่องความเข้าใจ คุณแม่ไม่ได้เปิดตำราสอน คุณแม่ใช้วิธีหยิบมันออกมาเลยชั่งชั่งน้ำหนักจริง ๆ วัดสเกลกันจริงๆจับจริงๆนับจริง ๆ แบบนี้ค่ะ
ดีใจครับ พอได้ที่หนึ่ง
พอได้ที่หนึ่งครับพูดดังๆนะคะ
พอได้ที่หนึ่งครับ
คือถ้าเกิดว่าเราสร้างให้เขาชอบในสิ่งที่เขาทำได้อะจ้ะเขาก็จะสามารถทำได้อย่างดีนะถ้าเกิดว่าอะไรที่เราต้องไปบังคับเขาเนี่ยเขาก็จะทำแบบไม่เต็มใจเพราะฉะนั้นเนี่ยอันดับแรกก่อนที่แม่จะให้เขาทำอะไรเนี่ยแม่ก็คือจะบิ้วให้เขาชอบในสิ่งนั้นก่อนแล้วพอเขาชอบปุ๊บเขาก็ทำของเขาได้เองอะจ้ะ
รู้สึกดีมากครับ เพราะว่าแบบว่า ผมฝึกมาตั้งนานแล้วผมได้ผมก็ดีใจมากๆอะครับ มากครับ นานมากครับ ก็ยากอยู่ครับ แต่ผมก็ต้องใช้ความพยายามอะครับ
เออก็คือเราจะพัฒนาในสิ่งที่เขาแบบว่าสนใจอยู่แล้วค่ะแล้วมันจะไปได้ไกลอะค่ะ ค่ะเราก็จะหาโจทย์แปลกๆมาให้เขาลองทำดูอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในแอปหรือว่าในแบบฝึกหัดเอามาให้ลองคิดแบบ เล่นๆนะคะคือไม่ได้ซีเรียสอะไร
รู้สึกดี
สำหรับการ แข่งขัน ที แคท Season สี่ นะคะ จัดขึ้นโดยเว็บไซต์ถามครู เจ้าของแอปพลิเคชันเพื่อการศึกษาถามครู ร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการ และกรุงเทพมหานครนั่นเองค่ะ เป็นการแข่งขันเพื่อให้เด็กๆ ฝึกกระบวนการคิดและฝึกทักษะด้านภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ให้กับเด็กปฐมวัยค่ะ
ค่ะ โดยปีนี้นะคะก็มีน้องๆเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดสิบเจ็ด คนค่ะ แบ่งเป็นระดับอนุบาลจำนวน ห้าร้อยเก้าสิบสอง คน ประถม สามร้อยหกสิบห้า คน แล้วก็ประถมศึกษาตอนต้น หนึ่งร้อยยี่สิบ คน
ค่ะ
เห็นน้องๆมีความสามารถกันมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะพี่อ้อมเก่งมากเลยอ่ะนะคะ แต่ละคนแบบว่าจริงๆคุณจากที่คุณแม่บอกก็เหมือนว่าฝึกให้น้องเนี่ยรู้จักที่จะใช้ปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ
ใช่ อืมก็อย่างที่น้องบอกก็คือ อย่างที่คุณแม่บอกก็คือทำในสิ่งที่คุณแม่เอ้ยที่ลูกอ่ะชอบ แล้วเขาก็จะทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆได้ดีด้วย
ค่ะ พัฒนาให้ดียิ่งขึ้นนะคะเช่นเดียวกับช่วงนี้ของเราค่ะพี่อ้อมที่ต้องบอกเลยว่าคุณพ่อคุณแม่หลายคนนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ก็รอคอยอยู่ค่ะ กับวิธีการเลี้ยงลูกอย่างสร้างสรรค์นะคะ วันนี้นะคะพบกับดรปิยวดีธนเสรกรค่ะ ผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาเด็กปฐมวัย
ค่ะ
หนึ่งศูนย์หนึ่ง Educare Center ค่ะ วันนี้นะคะจะมาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นอะไรแน่นอนว่าวันนี้สำคัญมากๆนะคะคุณพ่อคุณแม่ต้องติดตามกันค่ะในช่วง
อืม หนึ่งศูนย์หนึ่งวิธีคิดสร้างบวก
หนึ่งศูนย์หนึ่งวิธีคิดสร้างบวก
สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูใหม่ในช่วง หนึ่งศูนย์หนึ่ง วิธีคิดสร้างบวกอีกครั้งนะคะ เด็กๆกับการพูดไม่ชัดมักจะเป็นของคู่กันที่เราอาจจะมองว่าเป็นเรื่องธรรมดา ทีนี้เมื่อลูกๆเกิดอายุสักประมาณ สามถึงสี่ ขวบ แล้วยังมีการพูดไม่ชัดเป็นส่วนใหญ่ ขอให้คุณพ่อคุณแม่รีบให้ความสนใจ เพื่อมีการแก้ไขและปรับปรุงก่อนที่จะสายเกินไปนะคะ ข้อสังเกตสำหรับเด็กๆที่พูดไม่ชัดมีอยู่หลายประการด้วยกัน แต่สิ่งหนึ่งเมื่อลูกๆอายุประมาณสามขวบ แล้วคุณพ่อคุณแม่รู้สึกว่าเขายังพูดไม่ชัด คุณครูใหม่ขอแนะนำว่าควรจะไปพบคุณหมอ เพื่อเช็คดูถึงความผิดปกติภายในช่องปากของลูกๆดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณลิ้นไก่ หรือบริเวณเส้นเอ็นที่อยู่ใต้บริเวณลิ้นนะคะ อาจจะทำให้เป็นสาเหตุที่ทำให้ลูกพูดไม่ชัดได้ นอกจากนี้ในบางบ้านที่มีการสอนให้ลูกเป็นเด็กพูดจาสองภาษาหรือสามภาษาขึ้นไป เด็กอาจจะมีการพูดที่ไม่ชัด หรือมีการพูดที่ช้ากว่าเด็กที่ใช้ภาษาเดียว ในกรณีนี้คุณพ่อคุณแม่ก็อย่าเพิ่งเป็นห่วงจนเกินไป เพียงแต่ขอให้ทำความเข้าใจว่านี่คือธรรมชาติของเด็กที่มีการพูด สองถึงสาม ภาษาขึ้นไป จะมีการพัฒนาทางด้านภาษาที่ช้ากว่าเด็กที่พูดเพียงภาษาเดียวค่ะ อีกประการหนึ่งที่สำคัญและคุณครูใหม่ไม่อยากให้ผู้ปกครองมองข้าม นั่นก็คือการปล่อยให้ลูกๆดูทีวีหรือดูการ์ตูนตั้งแต่เล็กๆไปจนโต หลายๆ ครั้งลูกๆจะมีการพัฒนาการใช้ภาษาที่คล้ายๆกับตัวการ์ตูนในทีวีนะคะ เมื่อเรารู้สึกว่าลักษณะการพูดของเขาเริ่มคล้ายกับการ์ตูนแล้วล่ะก็ ขอให้คุณพ่อคุณแม่รีบที่จะลดจำนวนเวลาชั่วโมง ปล่อยให้ลูกนั่งดูทีวีหรือดูอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ ทั้งนี้เนื่องจากว่าช่วงวัยเด็กเป็นช่วงของการพัฒนาภาษาอย่างดีเยี่ยม ดังนั้นภาษาอะไรก็ตามที่เราใส่เข้าไป จะทำให้เขาติดวิธีการพูดและการออกเสียงตามนั้นเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ขอให้สังเกตให้ดีนะคะ เนื่องจากว่าเด็กที่มีภาษาที่ดี มีแนวโน้มถึงการความสำเร็จในการทำงานและการเรียนในอนาคตค่ะ คุณครูใหม่ขอให้คุณพ่อคุณแม่ได้ใช้เวลากับลูกๆได้อย่างมีประสิทธิภาพไปเสมอนะคะ กับคราวหน้าเทคนิคอะไรที่จะทำให้เวลาที่คุณพ่อคุณแม่อยู่กับลูกแล้วมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ ในวันนี้คุณครูใหม่ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณครูใหม่ด้วยนะคะ และถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่ยังมีข้อสงสัยนะคะ
ค่ะ
สามารถติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท หนึ่งศูนย์หนึ่งเอดูแคร์ ดอท คอม หรือว่าจะฝากคำถามหรือว่าปัญหาต่างๆ มาที่รายการของเราก็ได้เช่นกัน
ค่ะแน่นอนอย่างเมื่อกี้เทคนิคดีๆนะคะในเรื่องของการที่ลูกพูดไม่ชัดก็ควรที่จะสังเกตลูกแต่เล็กๆอย่างน้องชายของปันเมื่อก่อนคุณแม่ก็สังเกตเพราะว่าน้องจะพูดไม่ชัดแต่พอไปพบคุณหมอแล้วก็มีวิธีการฝึกสอนเรื่อยๆเนี่ยก็ทำให้น้องเนี่ยพูดชัดจนตอนนี้ก็โอ้โหเขาพูดคล่องเลยค่ะพี่อ้อมค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อ๋อ อืม พูดคล่องเลยใช่ไหมอืมค่ะ
อีกช่วงหนึ่งนะคะต้องบอกว่าร้อนไหมคะช่วงนี้
ร้อนมากมากค่ะ
อากาศร้อนมากๆใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคำศัพท์ภาษาอังกฤษก็เกี่ยวเนื่องกับความร้อนเหมือนกันอ๋อแต่จะเป็นคำศัพท์อะไรนั้นต้องติดตามค่ะในช่วง
อ๋อ
Daily English ใครๆก็พูดได้
Daily English ใครๆก็พูดได้
สวัสดีค่ะ พบกับพี่แนทกับช่วง Daily English ใครๆก็พูดได้เช่นเคยค่ะ วันนี้อากาศร้อนมากเลยค่ะน้องๆ ถ้าเราจะบอกว่าวันนี้อากาศร้อนมากๆ เราจะพูดว่าอย่างไรเป็นภาษาอังกฤษ ก็จะต้องพูดว่า It's so hot today. It's so hot today แปลว่าวันนี้อากาศร้อนมากๆ นั่นเองค่ะ น้องๆเดาออกแล้วใช่ไหมคะว่าวันนี้พี่แนทจะนำเสนอคำว่า hot hot H O T hot แปลว่าร้อนค่ะคำคำนี้ใครๆก็รู้จักค่ะ แต่น้องๆทราบหรือเปล่าคะว่าคำนี้มีหลายความหมายด้วยกันคำว่า hot นอกจากจะแปลว่าร้อนแล้ว ยังหมายถึงรสชาติที่เผ็ดร้อนค่ะ ยกตัวอย่างเช่น hot sauce hot sauce แปลว่าซอสที่มีรสชาติเผ็ดร้อนค่ะคำคำนี้ไม่ได้มีความแตกต่างจาก chili sauce chili sauce ที่แปลว่าซอสพริกนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าร้านอาหารในแต่ละที่จะใช้ยังไงนั่นเองค่ะ ยังมีอีกความหมายหนึ่งนะคะคำว่า hot สามารถนำไปชมคนอื่นได้ถ้าจะชมว่าคนนี้ดูหล่อหรือว่าดูสวยแบบร้อนแรงค่ะพูดง่ายๆก็คือแซ่บนั่นเองค่ะยกตัวอย่างก็คือ she's so hot she's so hot แปลว่าผู้หญิงคนนี้ดูร้อนแรงมากๆนั่นเองค่ะ และยังมีอีกหนึ่งความหมายนะคะซึ่งเชื่อว่าใครๆก็เคยได้ยินนั่นก็คืออะไรที่กำลังมาแรงมากๆนั่นเองค่ะยกตัวอย่างก็คือ hot trend hot trend แปลว่าเทรนด์ที่กำลังมาแรงนั่นเองค่ะ ตอนนี้น้องๆก็รู้แล้วนะคะว่าคำว่า hot ไม่ได้แปลว่าร้อนอย่างเดียวค่ะแต่ยังหมายถึงรสชาติที่เผ็ดร้อนคนที่ดูสวยดูหล่อแบบร้อนแรงและยังหมายถึงอะไรที่กำลังมาแรงด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือ Daily English ใครๆก็พูดได้ประจำวันนี้ค่ะใครอยากพูดคุยกับพี่แนทก็โพสต์ข้อความได้ผ่าน Facebook ของรายการห้องข่าวเยาวชนค่ะหรือจะดู Daily English ย้อนหลังได้ผ่าน youtube dot com search คำว่า Daily English ใครๆก็พูดได้ก็เจอทันทีค่ะสำหรับวันนี้พี่แนทลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
อืมต้องบอกว่าวันนี้พี่แนทก็ฮอตเหมือนกันนะคะสวยมากเลยอ่ะ
อืมค่ะ ค่ะฮอตมากเลยนะคะ <laughs> เช่นเดียวกับข่าวสารและกิจกรรมในวันนี้นะคะพี่อ้อมคะฮอตไม่แพ้กันค่ะเป็นมาฝากน้องๆวันนี้นะคะกับในช่วงข่าวสารและกิจกรรมเช่นเคยไปติดตามกันเลยค่ะในช่วง
นะคะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ บอกเล่า
บอกเล่า
ค่ะสำนักงานศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรมนะคะก็ขอเชิญชวนผู้ที่สนใจค่ะส่งผลงานเข้าร่วมการประกวดภาพถ่ายสงกรานต์วิถีไทยชิงรางวัลมูลค่ารวมกว่า สองแสน บาทนะคะพร้อมโล่รางวัลและก็เกียรติบัตรค่ะโดยผลงานภาพถ่ายนั้นจะต้องมีเนื้อหาเกี่ยวกับประเพณีสงกรานต์นะคะเพื่อเป็นการสนับสนุนและก็ส่งเสริมให้ประชาชนนั้นมีส่วนร่วมเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ความรู้และก็ความเข้าใจในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมประเพณีแล้วก็ทั้งยังเป็นการรักษาวัฒนธรรมประเพณีไทยอันงดงามตามค่านิยมหลัก สิบสอง ประการด้วยค่ะ
ค่ะเปิดรับสมัครผลงานภาพถ่ายสงกรานต์วิถีไทยในระหว่างวันที่ สิบหก เมษายน ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะกำหนดตัดสินผลงานในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ ซึ่งน้องๆนะคะใครสนใจสามารถส่งผลงานได้ด้วยตนเองค่ะณสำนักงานศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยในวันและเวลาราชการนะคะหรือจะทางไปรษณีย์ก็ได้ค่ะประทับตราภายในวันที่ สามสิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะหรือว่าโทรสอบถามได้เลยค่ะ ศูนย์ สอง สี่ สอง สอง แปดแปดสองเจ็ด ค่ะ
อืม
ว้าว ภาพถ่ายสงกรานต์วิถีไทยค่ะพี่อ้อม
ใช่เราก็ส่งได้นะ
สนใจค่ะ
อ่าเพราะว่าครั้งนี้ไม่จำกัดอายุไม่จำกัดเพศไม่จำกัด้วัยส่งมาได้เลย
โอ ดีมากเลยค่ะอาจจะเป็นในการแต่งชุดไทยหรือถือของแบบไทยๆแม้ช่วงนี้ใกล้สงกรานต์แล้วด้วย
อืมนะคะ ใช่หรือว่าเล่นสาดน้ำก็ได้แต่ว่าเราใช้แบบเป็นแบบประเพณีไทยที่ไม่ใช่แค่ปืนฉีดน้ำอ่ะ
ค่ะ โอ้ โอ
แบบประเพณีไทยคือใช้ขันอ่า
้อาจจะมีขันแบบไทยแล้วก็มีแบบเป็นอะไรนะคะ พี่อ้อมเป็นดอกไม้ลอยน้ำอยู่นะคะโอ้ยสวยงามแน่นอนนะเดี๋ยวเราต้องส่งประกวดดูแล้วล่ะค่ะ
ดอกไม้เป็น ใช่ ถูกต้อง ลองส่งกันดู อืมเอาละค่ะแต่ตอนนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะคะพี่อ้อมพี่ปันปันพร้อมทีมงานทุกคนต้องขอลาไปก่อนค่ะเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ